เดี๋ยวเราไปดูการจัดอันดับดีกว่าครับว่าในปี 2565 นี้นะครับ
ปี นี้
ลัคนาราศีไหนดวงดี
ค่ะ
นะฮะปีนักษัตริย์ไหนดวงมาแรงนะครับ
อ่า
วันเกิดอะไรเป็นวันที่ดีนะครับ ปีนักษัตรดวงดีนะฮะปีนี้จริงๆมันดีหมด แต่ว่าดีแตกต่างกันแต่ว่ามะโรงเนี่ยจะโดดเด่นเรื่องของชื่อเสียงกิตติยศความสำเร็จความก้าวหน้านะครับรวมถึงคนที่เกิดปีชวดด้วยนะครับจะได้รับข่าวดีมีบุตรนะฮะปีเถาะก็เหมือนกันการเงินก็ดี
ค่ะ ค่ะ
ปีฉลูก็จะมีความสำเร็จมากขึ้นปีจอที่ว่าเหนื่อยเนี่ยในปีนี้จะดีขึ้นนะครับนะปีจอจะดีขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การอุปถัมภ์ค้ำจุนนะครับ
อ่า
นะก็ดีหลายๆปีนะครับส่วนปีชง
ค่ะ
มีปีอะไรวะ
ปีชง
มีปีวอกปีขานใช่ไหมไม่น่ากลัวนะ ไม่น่ากลัวบางคนก็ชงดีด้วยนะฮะปีขานสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องสุขภาพนะแต่อย่าไปกังวลมันนะเราก็ออกกำลังกายดูแลตัวเองนะครับคนปีวอกระวังเรื่องของปัญหาคนใกล้ตัวเพราะนั้นเคลียร์กันก่อนคุยกันก่อนดูแลกันใส่ใจกันให้เวลากันนะครับนะปีวอกแล้วก็ไปเสริมดวงครับไปขอพรพระราหูนะครับสำหรับคนที่เกิดปีวอกและปีขานนะครับอ่ะนี่คือดวงปีนักษัตริย์ในปี
อ๋อ
2565 นี้นะฮะ
ค่ะ